สวัสดีครับ วันนี้ผมสมวยรถมือสองอยู่ที่สาขาอำเภอไพศาลีสาขาหนึ่งครับ วันนี้ผมมีรถเป็นรถ Hilux Revo เป็นรถจดทะเบียนปี 2017 โมเดล 16 เป็นเครื่อง 2.4 ดีเซล เป็นรถสีดำแบบดำเลื่อมๆเลย ในรถโฉมนี้ก็จะเป็นให้กระจังหน้าสีดำตัดด้วยคิ้วฝากระโปรงสีโครเมียมก็จะดูแม็กดูสวยเข้ากับโลโก้ เลขทะเบียนสวยๆเลยนะคันนี้เลขทะเบียนสวยๆไฟหน้าใสๆเลย เป็นรถดีเซลที่ราคาประหยัดประหยัดรถแบรนด์หลักเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูว่ารถคันนี้ใส่ล้ออะไรมาดูซิเป็นล้อแม็กทรงรีโวขอบ 16 เป็นแม็กแบบพร้อมบรรทุกใช้ส่วนตัวใช้บรรทุกวิ่งนุ่มนวลคือรถที่ไซส์เดิมสเปคเดิมเนี่ย จะเป็นรถที่นุ่มนวลแล้วเป็นรถอย่างเครื่องเนี่ยเป็นเครื่องที่รถสเปคเดิมไม่แต่งมานะเป็นของโปรดของสมวยเพราะสมวยชอบซื้อรถสเปคเดิม รถเดิมๆเนี่ยขายไปแล้วมันดีอะดีคือผมสมวยขายไปแล้วสบายใจคือใช้ไม่มีปัญหาแน่นอนโอกาสจะมีปัญหานี่ยากมากถ้าคนใช้ดีนะเพราะรถสเปคเดิมเนี่ยทนแน่นอน เดี๋ยวมาดูภายในแล้วดูโครงสร้างกันว่าเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมสมวยจะพารีวิวแบบให้ทั่วแบบโครงสร้างรถด้วยโครงสร้างคือกระดองรถคันนี้ฟั่มมาไหมอะไรเอาแบบบ้านๆเลยว่าฟั่มมาไหมดูง่ายๆเลย เดี๋ยวผมสมวยพาชมพารีวิวให้ดูรอบๆเดี๋ยวเปิดช่างกล้องเดี๋ยวแจ๊อยู่ไหนเดี๋ยวติดเครื่องให้ดูเลขไมล์นิดนึงช่างกล้องติดเครื่องต้องเหยียบคลัตช์ไหมอ๋อต้องเหยียบคลัตช์เนาะเหยียบคลัตช์เดี๋ยวเหยียบคลัตช์นิดนึงติดเครื่องเหยียบไม่จมจะเดี๋ยวช่างกล้องขึ้นสตาร์ทดีกว่าต้องเหยียบคลัตช์รถรีโวต้องเหยียบคลัตช์สตาร์ทครับคันนี้จอจะเป็นจอคู่ตัวที่แบบไม่คือรถไม่ได้แต่งครับเป็นรถจอคู่ตัวในหน้าปัดคอนโซลเจ้าของเดิมถือว่าใช้มาได้เอี่ยมเรียบหรูร่องรอยการขูดฉีดไม่มีเลยครับมีก็ถือว่าเล็กน้อยเผื่อตาสมวยเพียนกันไว้นิดนึงคันนี้มีถุงลมมาให้ทั้งสองฝั่งเบาะเป็นเบาะผ้าไหนช่างกล้องซูมเลขไมล์ให้หน่อยที่เลขไมล์เท่าไหร่เอ่ย
เลขไมล์อยู่ที่ 182,600 กว่าโลครับ
180,000 กว่าโลก็ถือว่าใช้มาไม่มากนะเฉลี่ยละปีหนึ่งประมาณ 20,000 กว่าโลสำหรับรถโตโยต้าเนี่ยใช้มาขนาดเนี่ยเครื่องเนียนแน่นอนอย่างเดิมๆแบบเป็นรถที่ทนมากคงกระพันมากเครื่องยนต์นะครับเบาะดูเบาะที่เบาะยังโอ้เบาะหลังก็เอี่ยมนั่งกว้างขวาง เดี๋ยวผมอย่างที่บอกต้นคลิปครับผมสมวยพาดูรถอยากเดี๋ยวให้ดูโครงสร้างเลยว่าโครงสร้างกระดองเป็นไงเดี๋ยวช่างกล้องดึงดีกว่า ดึงปุ๊บดึงลูกยางปั๊บนี่โครงสร้างเม็ดอาร์คสังเกตเม็ดอาร์คผมสันเหลี่ยม พูดกันแบบบ้านๆคือรถที่ไม่คว่ำมาไงครับเนี่ยโครงสร้างเดิมๆชัดๆวงพวงมาลัยยังดูแบบ ไม่ ยังเอี่ยมอ่องอะเอี่ยมอ่องมากครับรถคันนี้ถือว่าเจ้าของเดิมใช้มาได้ซีผมสมวยก็ จัดสรรหารถที่คุณภาพ ดีๆมาขาย มอบสำหรับให้ลูกค้าที่ไว้วางใจออกรถกับร้านสมวยรถมือสองหรือร้านสมวยบริการ เดี๋ยวดูรถคันนี้มีแม็กไลเนอร์มาให้เรียบร้อย แม็กไลเนอร์ใส่มาให้พร้อมด้วยคันชนหลังมาให้เลยใช่ไหมคันชนหลังมาให้แล้ว พร้อมใช้งานครับ ข้อสำคัญคันนี้ราคาประหยัดครับราคาถ้าเงินผ่อนก็ค่างวดเริ่มอยู่ที่ 5,000 กว่าบาท แต่ท่านใดเกิดมีเครดิตขึ้นมาก็โอ้โหดอกเบี้ยใดดอกเบี้ยพิเศษอีกส่งถูกอีกแต่ซื้อสดก็สบายๆราคาไม่แรง เดี๋ยวจัดตรงนะรถทรงเดิม สีดำเลี่ยมเลยเนี่ยรถสีดำมันจะเลี่ยม คนใช้สะอาดนะเช็ดแว็กน้ำยาหน่อยนะโหเลี่ยมปั๊บเลยแหละ เดี๋ยวดูฝั่งซ้าย ดูโครงสร้างฝั่งซ้ายเลยดีกว่า ให้ดูทั้งสองฝั่งแบบให้ดูฝั่งเดียวก็เหมือน ดูก็ต้องดูให้สองฝั่งแหละครับให้ครบนะโครงสร้างเม็ดอาร์คเขาเรียกเม็ดอะไรนะเม็ดแลนเตอร์เนาะยิงมาจากโรงงาน แป๊บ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 มาให้ แอร์เย็นจิ๊บเลยนะเนี่ย โตโยต้าเนี่ยข้อดีอย่างจะให้แกะมาเยอะ แกะใส่ของมาเยอะ คือไม่หวงแกะให้มาเยอะพร้อมที่วางแก้ให้มาสองฝั่งให้มาเยอะ ข้อดีของโตโยต้าคือสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะ กระจกมองหลังตัดแสงได้ด้วย มีกล่องใส่แว่นมาให้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อมีกล่องใส่แว่นมาให้ด้วย สะดวกสบายครับขับโตโยต้าถือว่าเป็นรถที่สะดวกสบายภายใน สีดำแต่ไม่ได้ดำเมื่อมครับเป็นดำแบบเทาๆนะดำแบบดูสวยดำเทาๆ น่ะปิดประตู ครับผมสมวยพารีวิวชมรอบๆคันโอ้ยยังลืมเสียงเครื่องฟังห้องเครื่อง ทีมงานเปิดฝากระโปรงโอ้โหจะลืมซะแล้ว ฟังเสียงเครื่อง เครื่องยังดังนุ่มมากเลยครับเครื่องเอี่ยมเงาเงาวับเลยเรียกว่าการเยิ้มนี่แทบไม่มีเลยก็ว่าได้ครับเผื่อตาเพี้ยนแต่ว่าไม่เยิ้มครับรถที่แบบ โตโยต้าเนี่ยเป็นเครื่องที่ทนมากเลยในค่ายหนึ่งที่ผมสมวยขายรถมากว่า 20 ปีแล้วครับ รถโตโยต้านี่ทนมากครับแต่คนใช้ใช้ดีๆนะครับใช้ยาวเลยนะ เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบดีเซล เป็นเครื่อง 2.4 ดีเซล ทางกล้องเราก็จะรีวิวให้ดูโครงสร้างรอบๆโครงสร้าง ฟังเสียงเครื่องไปในตัว เสียงเครื่องนิ่มนัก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 เลยแหละเสียงเครื่องเรียกว่าเย้าเลยแหละ เรียบร้อย ปิดฝากระโปรงวิธีปิดฝากระโปรงไม่ใช่เสมอรุนแรงนะ เขากดอัดบุบได้เสียหายทิ้งปุ๊บแน่นๆเลย บางคนเอ๊ะสมวยไม่รุนแรงอารมณ์เสียอะไรเปล่าอะไรรถไม่ใช่เพราะว่าปิดแบบถูกวิธี ถ้ากดปั๊บเนี่ยอาจ หลังบุบไงแต่ก็ปึ๊กเนี่ยคือถูกวิธี ครับท่านใดมองหารถที่แบบ สักคันผมสมวย คันเนี้ยราคาประหยัด ราคาเพียง 298,000 บาท ถ้าซื้อเงินผ่อนก็มีสินเชื่อหลากหลายค่างวดเริ่มที่ 5,000 กว่าบาท เครดิตดี มีดอกเบี้ยพิเศษ แต่ไม่มีเครดิตก็ซื้อได้นะไม่ใช่ว่าท่านใดผมไม่มีเครดิตไม่กล้าโทรมาไม่ใช่ไม่มีเครดิตก็ซื้อได้ผมสมวยมีทั้งสองอย่างว่า ไม่มีเครดิตก็ซื้อได้แต่ถ้ามีเครดิตดีอ่ะมีประวัติอ่ะมันจะได้อะไรพิเศษพิเศษจากสินเชื่อเยอะคือดาวตามใจ หรือท่านใดเกิดรู้สึกว่าตัวเองกังวลติดอะไรสักอย่างคือประวัติไม่ค่อยดีอะไรเงี้ย ก็มีทางออกนะ ขอเพียงอย่างเดียวให้โทรปรึกษาผมสมวย ทุกปัญหามีทางออกเพราะว่าผมสมวย ขายรถมากว่า 20 ปีเราจะบริการกันแบบราคามิตรภาพ บริการด้วยใจเพราะลูกค้าที่มาไว้วางใจออกรถกับสมวยเนี่ยคือว่า เป็นบุคคลพิเศษสำหรับผมสมวยเหมือนพระเจ้าเลยทีเดียวครับ ครับท่านใดมองหารถสนใจติดต่อโทรหาผมปรึกษาฟรีนะครับปรึกษาผมสมวย ได้ทุกเวลาในเบอร์โทร 065-539-6247 ติดต่อสอบถามได้ทุกเวลาสมวยยินดีให้คำตอบ ทุกเงื่อนไขมีคำตอบสนใจติดต่อโทรมาได้เลยนะครับขอบคุณครับ